เนี่ยเห็นไหมหนูตาดำเห็นไหม ตาดำเพราะหนูดูการ์ตูนเยอะเกินไปเห็นไหม ใช่เปล่าวันนี้หนูดูการ์ตูนเยอะป่ะตาดำเลยเห็นไหมหนูต้องเปลี่ยน หนูต้องพักผ่อนเยอะๆนอนเยอะๆต้องไม่ดูการ์ตูนโอเคไหม
โอเค
ดูนิ้วดูนิ้วเห็นไหมเนี่ยเล็บหนูเป็นสีขาวเห็นไหมแสดงว่าหนูขาดแร่ธาตุขาดเกลือแร่ ร่างกายหนูก็เลยไม่แข็งแรงพอร่างกายหนูไม่แข็งแรงปุ๊บเนี่ย หนูก็จะพักผ่อนน้อยใช่ป่ะเพราะหนูดูโทรศัพท์เยอะใช่ป่ะ ดูโทรศัพท์เยอะแล้วหนูกินน้อยเห็นไหมกินข้าวก็น้อยเนี่ย อยากกินข้าวก็น้อยเนี่ยกินน้อยแล้วหนูก็ไม่ค่อยนอน เนี่ย เดี๋ยวหนูก็ไม่สบายเห็นไหม ใช่ป่ะ
หนูปวดท้องอยู่นะ
เห็นไหมเดี๋ยวหนูก็ไม่สบาย เดี๋ยวมามีกลับมาให้มามีช่วยดู หนูต้องเปลี่ยนใหม่
หนูไอ
หนูไอด้วยเห็นไหม ใช่ไหมเออไอเลยเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวหนูต้องนอนเยอะๆเข้าใจไหม ต้องงดดูโทรศัพท์ก่อนนะเข้าใจไหม นอนเยอะๆแล้วกินเยอะๆต้องกินให้ตรงเวลานะโอเคไหม โอเคนะ
เชียง
เดี๋ยวรอมามีกลับมาให้มามีช่วยดูนะโอเคไหม โอเค